เป็นข่าวที่ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าตัวของผู้กำกับอย่าง James Gunn เนี่ยหลังจากที่จบ Guardian of the Galaxy Volume 3 แล้วเนี่ยเขาจะไปรับหน้าที่เป็น CEO ของ DC Studio ค่ายที่เป็นเหมือนคู่แข่งของ Marvel Studio นะครับ ได้มีข่าวหนึ่งออกมาเกี่ยวกับ James Gunn นะครับว่าเขาเนี่ยจะกำกับและเขียนบทหนังเรื่อง Superman Legacy ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของ DC Universe ในอนาคตครับ
Film Force SHOT NEWS
ถึงแม้ว่าข่าวนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันจากทางค่ายและก็ตัวของ James Gunn เองด้วย แต่ว่าจากบทสัมภาษณ์ของตัว Tom King นะครับมือเขียนการ์ตูน comic ได้มีการเปิดเผยว่า James Gunn เนี่ยจะมาทำหน้าที่เขียนบทและก็กำกับหนังเรื่อง Superman Legacy ซึ่งจะเป็นหนึ่งในหนังและซีรีส์ 10 เรื่องแรก ที่จะเป็นการเปิด DC Universe ภายใต้การดูแลของ James Gunn และก็ปีเตอร์ซาฟรานนะครับ อันนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันนะ ขอหยิบมาแค่นี้แล้วกัน ไม่ได้มีบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมอะไรด้วย เพราะว่าตอนนี้ไอ้เจ้าคลิปที่เป็นบทสัมภาษณ์เนี่ยมันถูกตั้งเป็นแบบส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีใครสามารถดูได้ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะฮะ ผมว่าไม่นานเกินรอหรอก เมื่อมีข่าวลือออกมา มีข่าวหลุดออกมาเนี่ย ตัวของผู้กำกับเอง ตัวของ James Gunn เองเนี่ย หลังจากหนังเรื่อง Guardian of the Galaxy Volume 3 ฉายไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะต้องกลับไปรับหน้าที่เป็น CEO ของ DC Studio อย่างเต็มตัวครับ และต่อจากนั้นเนี่ย ไม่ว่า James Gunn เขาจะพูดอะไรออกมาเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ น่าจะ 100% แหละเนาะเขาคงไม่ออกมาคีตุเบเบคีตุลาลาลาหรอกนะ ตอนนี้ก็ต้องรอดูนะฮะว่าซูเปอร์แมนคนใหม่จะเป็นใครยังไม่ได้มีการ cast ออกมาเลยสำหรับผมนะ ใครก็ได้ ขอแค่ให้อยู่นานๆหน่อย อย่าให้อยู่แบบแป๊บเดียวเลย ทั้งซูเปอร์แมนทั้งแบทแมนอควาแมนวันเดอร์วูแมนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ตัวละครหลักๆของ DC เนี่ย ขอให้อยู่นานๆหน่อย อย่าแป๊บเดียว อย่าเปลี่ยนใหม่ อย่ามารีจักรวาลใหม่ อยากให้อยู่ไปนานๆ อยากให้เห็นคนคนหนึ่งรับบทเป็นฮีโร่นานๆ ให้เรารู้สึกติดใจกันไปเลย ให้เรารู้สึกเอือมกันไปเลยสำหรับใครคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันมาได้ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel